สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันสระบุรีครับ วันนี้ผมอยากมาประชาสัมพันธ์ เรื่องอุทกภัยที่เราได้เจอมาไม่ว่าที่ แม่สายพะเยาทางภาคอีสานเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเราเกิดขึ้นทุกปี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่รัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็ตามนะครับต้องแก้ปัญหาให้ได้นะครับไม่ใช่เรามีแต่คนเดิมๆหน้าเดิมๆแล้วไปดูปัญหา ในส่วนของการแก้ไปดูว่าน้ำท่วมแล้วเราจะแก้ยังไง แต่ไม่มีความรู้ทางด้านการแก้ปัญหาน้ำท่วมผมเองเนี่ยพาคนไปดูงานทั้งที่เนเธอร์แลนด์ที่เยอรมันที่เกาหลีหรือต่างประเทศมากมายที่เขาแก้ปัญหาน้ำท่วมโดยการอะไรครับถ้าเกิดน้ำท่วมปั๊บปีหน้าเขาจะไม่ท่วมโดยการเขาลงงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชน แต่นี่เราน้ำท่วมมาผมว่าตั้งแต่ผมเล็กจนโตจนปัจจุบันซึ่งอายุ รุ่นสวแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า รัฐบาลก็ได้แต่พูดว่าเป็นวาระแห่งชาติเราจะแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยแก้ได้สักทีเนาะเพราะว่าเราเอาคนที่ไม่มีความรู้ในการแก้ปัญหาน้ำไปดูการแก้ปัญหาน้ำท่วมงงมาก ที่ต่างประเทศไม่ได้เลยคุณไม่มีความรู้เรื่องอะไรคุณจะไปดูนะไม่ใช่นายกทุกนายกไม่ว่านายกไหนก็ไป ผัดกะเพราผัดข้าวผัดแล้วไปแจกแล้วให้กำลังใจเขาเขาไม่ต้องการกำลังใจเขาต้องการบอกว่าปีหน้าเขาจะไม่ท่วมเนาะมันมีเทคนิคอะไรหลายอย่างที่เราสามารถช่วยไม่ว่าน้ำป่าไหลหลากน้ำอะไรต่างๆเนี่ย นะครับไปดูต่างประเทศที่เขาแก้ปัญหากันไปดูแล้วก็มาแก้นะครับไม่ใช่ไปดูแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับต่างประเทศเนี่ยถ้า ประชาชนต้องช่วยเหลือกันเองหรือหาเงินบริจาคจากประชาชนแล้วไปช่วยอุทกภัยเนี่ย นะครับเขาบอกนี่คือความล้มเหลวของการบริหารของรัฐบาลเลย ต่างประเทศไม่มีการมาขอครับพอปัญหาน้ำท่วมปั๊บเขารู้เลยนะ มีสมมุติว่า สามพัน กว่าครอบครัว หัวหน้าครอบครัวแต่ละตัวมีเลขบัญชีเท่าไหร่เขาโอนเงินเข้าไปให้ก่อนเลยช่วยบำบัดนี่ไม่ใช่อะไร แปดวัน นะครับอยู่ใน สามร้อยกว่าชีวิตสี่ร้อยกว่าชีวิตไม่เคย ระบบไฟเสียประปาเสียอาหารไม่มีให้กินน้ำไม่มีให้ดื่ม ตายห่าเลยรัฐบาล แบบว่าถ้าไม่แถลงนโยบายแล้วไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ไม่ได้ ครับหน่วยงานเนี่ยเราสั่งเลยว่าต้องออกไปโดยเฉพาะทหารเนี่ยโอ้ผมลองขอชื่นชมเลยทั้งหน่วยงานของเอกชนที่ช่วยเหลือทำให้อุทกภัยครั้งนี้มันมันมันแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับเหมือนท่าน อิชิตันเนาะบอกเลยใครมี แมคโครเล็กใครมีตัวขยะใครมีอะไรที่ไปช่วย ขาขอเช่าเนาะเช่าแล้วก็จัดการนะครับ พวก หน่วยงานเจ็ตสกีหรือหรือ หน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับที่เข้าไปช่วยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่รัฐบาลกลับบอกว่าใครเข้าก่อนก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้น ต้องรัฐบาลต้องบอกใครเข้าไปก่อนเข้าไปช่วยเนี่ยต้องให้ค่าใช้จ่ายเขาเหมือนสมาคมเจ็ตสกีให้ค่าน้ำมันเขาค่าเช่าเจ็ตสกีค่าอะไร อันนี้เราสามารถทำได้เลยเนาะไม่ใช่ว่าทุกปีเหมือนกันหมด ก็คือ อ่างบ ค่าถุงยางชีพกระสอบทรายเหมือนกัน มันมันไม่ใช่วิธีการที่แก้ปัญหาที่ที่ถูกต้องการแก้ปัญหาที่ดีมันจะต้องทำ ยังไงปีหน้าจะไม่เกิดอีก นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่ผมขอวิงวอนรัฐบาลนะ โดยเฉพาะเรื่องเห็นไหมครับเรามีสวตั้งสองร้อยกว่าคนสสอีกห้าร้อยคน คุณบริจาคคนละหมื่นบาทหรือ สองหมื่น บาทเนี่ยคุณจะมีเงินช่วยเหลือเขาอย่างน้อยสิบห้าล้าน นะเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ไปช่วยก่อน หรือคุณบอกว่าเดือนนี้คุณไม่ขอรับเงินเดือนแล้วก็เอาเงินเดือนทั้งหมดที่ได้รับเนี่ยไปช่วย ช่วยเหลืออุทกภัย นี่คือสิ่งที่คุณเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง ผมวิงวอนเลยนะครับว่าไม่ใช่ เราจ้างพวกคุณบริหารมาบอกเนาะว่าหรือกรมอุตุหรือสถาบันน้ำแห่งชาติมีอะไรเยอะแยะไปหมดเจ้าหน้าที่ก็เต็มไปหมดแต่สุดท้ายเป็นไงครับมาแค่บอกกับเราว่าให้ระวังอุทกภัยให้ระวัง depression ให้ระวังเขาไม่ต้องการให้ระวังเดี๋ยวนี้มันดูในเว็บไซต์เราก็รู้เลยว่า มีพายุอะไรมาไม่ต้องบอกเขา แต่สิ่งสำคัญคุณต้องบอกรัฐบาลได้ได้ว่า คุณจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องใหญ่เหมือนเกาหลีเหมือนเนเธอร์แลนด์เหมือนอะไรเยอรมันอะไรที่เขาพอเกิดปั๊บข้างหน้าเขาจะไม่เกิดนะเขาก็จะมีงบในการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นฝากรัฐบาลเลยครับ เราเสียภาษีให้คุณมาบริหารเนาะไม่ใช่ให้คุณมาบอกปัญหาเราแล้วก็บอกทีไรก็เป็นวาระแห่งชาติทุกทีไม่ไม่รู้ว่าชาติหน้าตอนบ่ายๆหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อะไรก็ตามผมฝากไว้เลยนะครับว่าผมเป็นประชาชนที่เสียภาษีคนหนึ่ง อยากจะฝาก ให้พวกเรา นะครับ รัฐบาล ไม่ว่าจากพรรคไหนก็ตาม นะครับหรือพรรคการเมืองบริจาคพรรคละห้าล้านนะมีสิบพรรคก็ละห้าสิบล้านก็ไปช่วยเขาห้าล้านนี่จิ๊บจิ๊บเลยเวลาคุณเลือกตั้งแม้แต่คนเดียวคุณเสียตั้งสี่ห้าสิบล้าน นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับขอให้ พวกเราช่วยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาหมดเนื้อประดาตัวจริงๆ แค่ตักโคลนออกจากบ้านเนี่ยต้องจ้างทีหมดเป็นหมื่นเนาะ หมื่นสองหมื่นบ้าง เขาไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วยังต้องหาเงินมาทำในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ด้วย ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณครับ